ธนูเธอมาทำอะไรที่คลินิกนี่เหรอ ฉันปวดหัว ข้างเดียวมาหลายวันแล้วนะ ก็เลยอยากจะมาตรวจไมเกรนหน่อย ที่คลินิกฝากครรภ์เนี่ยนะ ที่นี่มีหมอดีนะ เขาเป็นเพื่อนของฉันเองแหละ แน่ใจนะ หมายความว่ายังไงอะธนุ ฉันรู้สึกเหมือนเธอปิดบังบางอย่างจากฉัน ดูท่าทางจากที่เธอพูดตะกุกตะกักนั่นก็เลยถาม มันก็แค่นั้นเองแหละ ไม่มีอะไรหรอกอาเลียทำไมฉันต้องปิดบังเรื่องอะไรจากเพื่อนรักคนเดียวของฉันอย่างเธอด้วยล่ะ เรามีอะไรก็บอกกันทุกเรื่องอยู่แล้วนี่ เธอใช้สมองกับฉันมากเกินไปแล้วนะ ใช้กับอย่างอื่นจะดีกว่า อย่างเช่น มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างอาบีกับปราเกีย เธอต้องรู้แน่ ใช่ไหมล่ะ ฉันพูดผิดไหม ธนุ ฉันเพิ่งกลับมาจากบ้านมันนางบุญบุญมันร้ายมาก พูดจาจิกกัดฉันตลอดเวลา พูดแล้วฉันก็อารมณ์เสียไม่หาย ยังไงก็เอาเป็นว่าอดทนหน่อยก็แล้วกันนะ ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ เวลาคือสิ่งที่ฉันไม่มี โทษทีนะ ฉันไม่เข้าใจ เวลาคือสิ่งที่เธอไม่มีเหรอ อาเลียเธอก็รู้ว่าพ่อแม่ฉันน่ะ จะมาเร่งเร้าฉันเรื่องแต่งงาน ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีหรอกนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยธนุใจเย็นๆ พวกเขาเป็นพ่อแม่เธอนะ เธอเคยเชื่อฟังพวกเขาซะที่ไหนล่ะ แบบว่า เธอก็รู้นี่นะ เธอดื้อดึง ขัดขืนพวกเขามาตลอด พวกเขาไม่เห็นจะมาฉุดกระชากลากถูเธอเลยนี่ ฉันจะบอกยังไงดี ว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้น แล้วฉันจะทำยังไงกับเรื่องทำแท้ง หมอให้เวลาจะคิดน้อยไป เพราะถ้าจะทำก็ต้องทำแต่เนิ่นๆ
อาบี อาบี โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า เจอตัวสักทีนะนึกว่านายจะหายไปทั้งวันอีกแล้ว
ผู้รับฉันแค่อยู่ห้องซ้อมน่ะ มันหายากตรงไหนหรอ
ก็วันนั้นนายไม่ได้อยู่ห้องซ้อมแบบวันนี้นี่ฉันกลัวว่านายจะหลบหน้าฉันมากกว่า ไหนบอกมาที่ว่าเกิดอะไรขึ้นบอกได้ไหม
ฟังนะปุรับฉันไม่มีอารมณ์ล้อเล่น
แต่เราก็ต่างว่ากันแล้วตอนนี้ถ้าไม่คุยเรื่องนี้ตอนนี้ฉันก็ต้องมาซักไซ้ไล่เลียงกับนายไม่เลิกลาบอกมาสักทีดีกว่าว่านายกับพี่ปราเกียเป็นไงบ้าง
ปุรับฉันต้องทำอัลบั้มใหม่แล้วตอนนี้
ใช่แต่มันไม่มีกำหนดส่งนี่แล้วอีกอย่างนายก็ชอบมาปั่นงานเอาในทีสุดท้ายเสมอนี่ไว้ค่อยทำก็ได้นะ เล่าให้ฉันฟังสักทีได้ไหม
จะให้เล่าอะไร
เรื่องที่นายกับพี่ปราเกีย ไม่สิโทษที ไม่ใช่พี่ปราเกียพี่สะใภ้ต่างหากเล่าในเมื่อพี่ปราเกียเป็นพี่สะใภ้ที่เต็มตัวแล้วทีนี้ก็เล่ารายละเอียดมาสักทีได้ไหม
อย่าบอกนะว่าคุณเก็บมาคิดเป็นจริงเป็นจังกับสิ่งที่ฉันพูดไปตอนที่เราหลบหนีจากการลักพาตัวนั่นน่ะ ฉันไม่ได้รักคุณ
ฮะ เนี่ยบี เป็นอะไรไปอ่ะไม่สบายเหรอ
จะให้พูดยังไงล่ะ ฉันไม่กล้าบอกความจริงกับนายมันน่าขายหน้ามาก อีกอย่างนายก็เครียดเรื่องบุญบุญอยู่แล้ว ฉันไม่อยากให้นายต้องยิ่งเครียด นายกำลังจะเริ่มชีวิตใหม่กับบุญบุญ นายไม่ควรจะหดหู่ด้วยเรื่องเศร้าของฉัน ไม่ควรเลย
ฮัลโหล ไม่ทันไรแค่พูดชื่อพี่สะใภ้นายก็เหม่อลอยคิดถึงแล้วเหรอเนี่ย ลืมเพื่อนที่อยู่ตรงหน้าแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรฉันเข้าใจคนกำลังมีความรักความรักทำให้คนตาบอดเสมอ
นี่
แล้วนายก็มองไม่เห็นฉันแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
แล้วแบบไหนเล่าก็นายไม่บอกอะไรฉันเลยนี่เมื่อไหร่จะเล่าสักทีว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เพราะว่า มันเป็นความลับน่ะ
โอ
เพ้ราะอย่างนี้ฉันถึงไม่ยอมบอกนายง่ายๆไง
เนี่ยบีหัดมีความรักกับเพื่อนฝูงนะนายอายอะไรฉันเนี่ย
ปุรับ มันเรื่องส่วนตัวน่ะขอฉันไม่บอกตอนนี้นะ
ก็ได้ ฉันชี้ทางสว่างให้นายแต่นายกลับไม่ยอมบอกอะไรฉันเลยแบบนี้เนี่ยนะ แล้วฉันคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นด้วยตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้าทางจะเป็นความลับสุดยอดเนี่ยนะไม่มีปัญหาหรอกนะฉันไปถามพี่ปราเกเองก็ได้
ก็ได้ แต่เธอไม่ยอมบอกนายหรอก
โอเคมั่นใจจริงนะ คิดว่าพี่ปราเกียจะยอมปิดบังเรื่องนี้กับบุญบุญ เราเนี่ยมันเพื่อนกันนะแต่นั่นน่ะเขาเป็นพี่น้องกัน ฉันกับบุญบุญต้องหาคำตอบได้แน่ โอเค ฉันเกลียดคุณทำไมไม่เอาช็อกโกแลตมาให้ตายแล้วฉันลืมสนิทเลยฉันสัญญากับบุญบุญว่าจะเอาช็อกโกแลตไปเยี่ยมเธอ แต่นี่ฉันยังไม่ได้ซื้อเลยแล้วไหนก็จะถึงบ้านเธออีก ตอนนี้ฉันไปก่อนแล้วกันไว้ฉันจะมารีดความลับใหม่โชคดีนะบาย